เมื่ออาริบอกรักเป็นกำเมือง
อันนี้ลอง เปิ้นฮักตั๋วคนเดียว กึ๊ดตึงหากู้วันเลยนะ บ่มีวันใดตี้เปิ้นจะบ่กึ๊ดตึงหาตั๋วเลย เปิ้นฮักตั๋วนะ ตั้งแต่วันนี้ไปเปิ้นจะฮักตั๋วคนเดียว ความฮักเป๋นอะหยังตี้สวยงาม เปิ้นฮักตั๋วคนเดียวจะบ่ฮักใผแหมแล้ว อ่ะ หมดละ หมดละ มีแหมก่อนะ ภาษาเหนือบอกฮัก น่าฮัก น่าฮัก <laughs> อันนี้น่าฮัก อันนี้น่าฮัก เลิกอู้คนตึง เลิกอู้คนตึงหม่อนดอย หื้อบ่าวน้อยคนเดียว <laughs> มันคือความหมายเดียวกับเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเจ้าก่อนะ เอาแหมใหม่จะอู้เป๋นเสียงตี้น่าฮักกว่านี้ หลงตั๋วเก่าเป๋นเรื่องปกติ แต่ว่าหลงตั๋วนี่กะเป๋นเรื่องพิเศษ
แถมแมวสวบ
สวัสดีครับ ปี้อลิแต่งครับ ขอลูบหัวลูบหางหน่อยครับ ไม่ บ่ได้ อลิจะขบนะ จะไปลูบหัวอลิ อลิขบนะ อลิขบเกือบต๋ายเลยนะฮะ มันลูบหัวคน ลูบบ่ได้ แบบคนห้ามลูบหัว ลูบหัวอลิขบ ขบนะ ขบ ขบจ๋มเขี้ยวเลยนะ